ประโยชน์ของใบกระท่อมมีอะไรบ้าง และจะเอามาใช้ในทางการแพทย์ได้อย่างไร กระท่อมนั้นมีฤทธิ์ที่ค่อนข้างจะคล้ายพวกฝิ่น สามารถที่จะช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ด้วยค่ะ เนื่องจากว่าคนที่กิน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในรายการหมอยามาตอบ ใบกระท่อมจากเดิมที่เคยเป็นยาเสพติด ในปัจจุบันสามารถซื้อขายกันได้โดยไม่ผิดกฎหมายแล้วนะคะ ใบกระท่อมเองก็มีประโยชน์หลาย ๆ อย่าง จะมีประโยชน์อะไรบ้าง และเราจะได้ประโยชน์จากใบกระท่อมอะไรบ้าง วันนี้มาติดตามชมกันค่ะ ก่อนจะเข้าไปชมคลิป ถ้าชอบคอนเทนต์นี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ใบกระท่อมจากเดิมที่เคยเป็นยาเสพติดขึ้นบัญชีไว้เป็นยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 5 เช่นเดียวกันกับกัญชานะคะ ตั้งแต่ปี 2564 เป็นต้นมาใบกระท่อมได้หลุดออกจากบัญชียาเสพติดแล้วนะคะ ก็คือเป็นพืชที่สามารถที่จะใช้ได้โดยทั่วไป ก็จะเห็นได้ว่าในปัจจุบันมีการซื้อขายใบกระท่อมกันค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะตามสี่แยกหรือแม้แต่ตามร้านข้างทางนะคะใบกระท่อมเองนะคะเป็นพืชพื้นเมืองนะคะ โดยเฉพาะในภาคใต้ของไทยก็มีการปลูกอย่างมากมายเลยนะคะ แต่เดิมนั้นใบกระท่อมถูกขึ้นบัญชีเป็นยาเสพติดประเภทที่ 5 นะคะ เนื่องจากว่ากระท่อมนั้นมีฤทธิ์ที่ค่อนข้างจะคล้ายพวกฝิ่น จึงมีการนำกระท่อมมาใช้เสพแทนฝิ่น หลังจากที่มีการผูกขาดการซื้อขายฝิ่นในสมัยก่อนรวมไปถึงมีการใช้ใบกระท่อมมาใช้บำบัดผู้เสพติดฝิ่นด้วยนะคะ แต่ในปัจจุบันนี้ใบกระท่อมก็หลุดออกจากบัญชียาเสพติดแล้วนะคะ ดังนั้นก็จะสามารถใช้ใบกระท่อมได้โดยไม่ผิดกฎหมาย ซึ่งใบกระท่อมนั้นมีประโยชน์อะไรบ้าง เดี๋ยวมาฟังกันค่ะ สรรพคุณทางยาของใบกระท่อมนะคะ ที่มีการนำมาใช้ตั้งแต่สมัยโบราณโบราณมานะคะ ก็คือใช้เป็นยาแก้ท้องเสียแก้ท้องร่วงนะคะ เนื่องจากว่าฤทธิ์ของใบกระท่อมนั้นทำให้เกิดอาการท้องผูกก็เลยนำมาแก้ในคนที่มีอาการท้องเสียค่ะ นอกจากนี้ก็ยังทำให้ช่วยนอนหลับแล้วก็ระงับประสาทได้ด้วยนะคะ และในกลุ่มคนที่ต้องใช้แรงงานก็จะมีการนำใบกระท่อมมาเคี้ยว เพื่อที่จะทำให้รู้สึกกระปรี้กระเป๋า มีแรงที่จะทำงานกลางแดดโดยไม่รู้สึกเหนื่อยแล้วก็ไม่รู้สึกร้อนด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังพบว่าใบกระท่อมนั้นนะคะ ยังสามารถที่จะช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ด้วยค่ะ เนื่องจากว่าคนที่กินใบกระท่อมก็จะไม่ค่อยอยากอาหารค่ะทำให้เราทานข้าวได้ลดลง ไม่กินจุบจิบ ดังนั้น ระดับน้ำตาลในเลือดก็จะลดลง ซึ่งก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อไปกับคนไข้ที่เป็นเบาหวานนะคะ ซึ่งตรงนี้อาจจะต้องมีการศึกษาวิจัยมากขึ้นกว่านี้ค่ะ และด้วยว่าใบกระท่อมมีการออกฤทธิ์ที่ค่อนข้างคล้ายกับฝิ่นนะคะ ด้วยเนื่องจากว่าในใบกระท่อมมีสารไมทราจินีนนะคะ ซึ่งจะออกฤทธิ์ในการลดปวดได้คล้ายคลึงกับฝิ่นหรือมอร์ฟีนนะคะ ดังนั้นคนที่กินใบกระท่อมเข้าไปก็จะมีฤทธิ์ในการช่วยลดอาการปวดได้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะฤทธิ์ของกระท่อมนั้นจะต่ำกว่ามอร์ฟีน 10 เท่านะคะ ดังนั้นอาจจะต้องกินปริมาณมากหน่อยนะคะ เพื่อที่จะให้มีฤทธิ์ได้เท่ามอร์ฟีน แต่ตรงนี้ก็จะเป็นข้อดีของใบกระท่อมนะคะ เนื่องจากว่าจะมีผลข้างเคียงที่ต่ำกว่ามอร์ฟีน เมื่อกินเข้าไปจะไม่ทำให้เกิดการกดการหายใจ ไม่ทำให้เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียน และฤทธิ์ในการที่จะติดใบกระท่อมนี้มีค่อนข้างต่ำค่ะ อาจจะต้องกินต่อเนื่องเป็นระยะเวลาหลายๆปี จึงจะเกิดการติดนะคะ รวมไปถึงไม่มีอาการอยากยาเหมือนกับยากลุ่มมอร์ฟีน ดังนั้นความรุนแรงในการที่เกิดอาการขาดยาแล้วทำร้ายผู้อื่นสำหรับใบกระท่อมก็จะไม่มีค่ะ แต่อย่างไรก็ตามเมื่อมีการใช้ใบกระท่อมในปริมาณสูงๆหรือใช้ร่วมกับสารตัวอื่นๆ ก็จะทำให้เกิดการเคลิบเคลิ้มได้นะคะ ตรงนี้อาจจะมีคนนำไปใช้ในทางที่ผิดได้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าประโยชน์ของใบกระท่อมนั้นค่อนข้างจะมีมากกว่าโทษเลยนะคะ แต่เนื่องด้วยว่าใบกระท่อมนั้นถูกขึ้นบัญชีเป็นยาเสพติดมานาน การศึกษาวิจัยที่จะนำใบกระท่อมมาใช้ประโยชน์ในทางการแพทย์อาจจะยังไม่ได้มีมากนักนะคะ ซึ่งตรงนี้อาจจะต้องรอผลการศึกษาวิจัยในอนาคตต่อไปค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับประโยชน์ของใบกระท่อม ซึ่งปัจจุบันไม่ได้เป็นยาเสพติดแล้วนะคะ ประโยชน์ของใบกระท่อมนั้นก็มีมากมายนะคะ เช่นทำให้รู้สึกกระปรี้กระเป๋าทำงานได้เยอะขึ้น โดยไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยหรือทำงานกลางแดดได้นะคะ ช่วยแก้อาการท้องเสียท้องร่วงได้ มีฤทธิ์ระงับประสาททำให้นอนหลับได้ดี รวมไปถึงช่วยลดน้ำตาลในเลือด ซึ่งอาจจะมีประโยชน์กับคนไข้เบาหวาน ในคนไข้ที่มีอาการปวดตามส่วนต่างๆของร่างกายเอง ในใบกระท่อมก็มีสารไมทราจีนีนนะคะ ซึ่งสามารถที่จะช่วยลดอาการปวดเหล่านี้คล้ายๆกับกลุ่มมอร์ฟีนได้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามยังต้องรอการศึกษาที่จะมีขึ้นในอนาคตนะคะ ว่าต้องใช้ใบกระท่อมมากน้อยแค่ไหนปริมาณเท่าไหร่นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ฟังในครั้งต่อไปค่ะ ถ้าท่านใดชอบคอนเทนต์นี้อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ถ้าต้องการให้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้ค่ะ และถ้าท่านใดต้องการปรึกษานะคะ แนะนำปรึกษาได้ทาง LINE ซึ่งจะอยู่ท้ายคลิปค่ะ ก่อนที่จะจบคลิปไปในวันนี้ ท่านใดที่ยังไม่กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องของเราช่วยกดให้ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้รับคลิปดีๆ มีประโยชน์ต่อสุขภาพท่านส่งตรงถึงบ้านทุกๆวันค่ะ และอีกช่องทางในการที่จะติดตามเราได้ก็คือ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูก ช่วยกดไลค์และกด See First ให้ด้วยนะคะ สำหรับท่านใดที่ต้องการปรึกษาปัญหาสุขภาพเบื้องต้นสามารถแอดไลน์ได้ที่ Line OA ของเรานะคะ @bunditclinic @bunditclinic ที่ขึ้นให้ข้างล่างนี้ค่ะสำหรับท่านใดที่ต้องการรักษาด้วยวิธีกายภาพบำบัด สามารถที่จะเข้ารับการรักษาได้ที่คลินิกของเราค่ะ อยู่จังหวัดอุบลทั้ง2สาขานะคะ โทรนัดหมายจองคิวได้ที่เบอร์ 085-369-9977 ค่ะ 085-369-9977 ค่ะสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ